นักเรียนคะเสริมภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนหยิบ Say Hello ขึ้นมาค่ะ เล่มแบบเรียนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 40 ค่ะ หน้าที่ 40 นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนี้เราได้คำศัพท์เพิ่มไปอีก2คำคือคำว่า big กับคำว่า small big ใหญ่ small เล็ก วันนี้คุณครูจะเพิ่มคำศัพท์ให้อีก 4 คำ แต่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสีนะคะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วนักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ color color นี่แปลว่าอะไรลูก สีนะคะ เติม s แสดงว่ามีหลายสีนะคะ แต่ถ้ามีเพียงสีเดียวเราไม่ต้องเติม s color แปลว่าสีนะคะอันนี้สีอะไรเอ่ย สีแดง ถ้าสีแดงภาษาอังกฤษว่า red เอาอ่านค่ะ red ถ้าสีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ blue สีเขียว green สีเหลือง yellow สีแดง red สีฟ้า blue สีเขียว green สีเหลือง yellow นะคะ red มีตัวอะไรบ้าง R E D red สีแดง B L U E blue สีฟ้า G R E E N green สีเขียว Y E L L O W yellow สีเหลือง นักเรียนลองมาดูบทสนทนานะคะ เด็กผู้หญิงเขาถามว่า what is that that อยู่ไกล นั่นคืออะไรอ่ะ ก็อาจจะถามคุณพ่อนะคะพ่อก็ตอบว่า it's a balloon อ๋อ มันคือลูกโป่ง เด็กผู้หญิงคนนี้ถามต่อ what color is it แล้วมันสีอะไรอ่ะ เขาก็บอกว่า it is red มันสีแดง แสดงว่าลูกโป่งสีอะไรลูก สีแดง นะคะ แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการ เสร็จแล้วคุณพ่อก็หยิบให้ เขาก็บอกว่า thank you ขอบคุณ เอาละค่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง สีแดงภาษาอังกฤษว่าไงลูก red สีฟ้า blue สีเขียว green สีเหลือง yellow เสร็จแล้วนักเรียนหยิบ Say Hello ขึ้นมาค่ะ เล่มแบบฝึกนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 39 ค่ะ 39 นะคะ วันนี้นักเรียนคงจะชอบอีกแล้วค่ะ เอาละค่ะ อ่านแล้วก็ทำให้นักเรียนทำ อันนี้จะบูรณาการกับศิลปะนะลูก เปิดยังคะ อ่านตามคุณครูนะคะ Draw a ball เขาบอกว่าให้วาดรูปบอล รูปฟุตบอลเนี่ย It is big. Big แปลว่าไงคะ ใหญ่ It is blue เป็นไงคะ สีอะไรคะ สีฟ้า แสดงว่าให้นักเรียนวาดรูปฟุตบอล ลูกใหญ่ๆ นะคะ ลูกใหญ่ๆ แล้วก็ให้ระบายสีสีอะไรลูก สีฟ้า เอาละค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งนะ มาถัดไป อ่านตามค่ะ Draw a balloon. บอลลูนลูกอะไรลูก ลูกโป่งนะคะ อ่านตามค่ะ It is small. It is red. วาดรูปลูกโป่ง It is small ลูกเป็นไงลูก ลูกเล็ก แล้วระบายสีสีอะไรคะ Red สีแดงค่ะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งภาพค่ะ Draw a toy car. It is big. It is green. Toy car นี้อะไรคะ รถยนต์ของเล่น It is big วันคันเป็นไงคะ Big คันใหญ่ It is green ทาสีอะไรลูก สีเขียว เอาละค่ะ นักเรียนทำตามที่ประโยคเขาบอกไว้นะคะ พอวาดรูปเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูนักเรียนทำตั้งใจนะคะ ถ้าเกิดมีเป็นพวกงานศิลปะคุณครูจะประเมินเป็นคะแนนด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ